ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า 500 งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า 5,000 คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ดGAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 10%แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับมีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวกพาร์ทยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้GAz0K นะครับผมเปิดบริการเกี่ยวกับSquare Piece ด้วยจะเป็นขายผลปีศาจรับใบ quest หรือว่าจะรวมถึงการฟาร์ม stat นะครับผมสามารถมาใช้บริการได้ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ใน Discord นะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผมGAz0K นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Square Piece อีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็จะพูดถึงสกิลลับหรือว่าอัปเดตลับที่เพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งตรงหน้า Discord เกมเนี่ยก็ไม่ได้มีบอกว่ามีสกิลนี้เพิ่มเข้ามาหรือว่าที่เพื่อนอ่านเนี่ยกันในชื่อคลิปนั่นแหละครับผมคือสกิลดาบครับโดยอัปเดตล่าสุดนะครับผมเมื่อเช้าของวันนี้วันที่ประมาณเท่าไหร่วะ วันที่ 22 สิงหานะครับ2020 นะครับก็จะมี เรื่องของไอ้คาราเต้ฟิตแมนเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับผมหลักๆเนี่ยแต่ว่ามันมีพวกแบบNPC มีมอนเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมมี quest ใหม่เพิ่มเข้ามาที่เกาะอาลองนะครับแล้วก็มีอัปเดตอันนึงที่ผมเนี่ยมีคนใน Discord บอกมาต้องขอบคุณคนที่ชื่อว่าบาบิกอนคุงนะครับผมบีบิกอนคุงนะครับเขาบอกว่าสกิล3ของดาบจะมีแล้วเป็นสกิล R นะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะว่าสกิล1ดาบจะมีสกิล R เพิ่มมาด้วยไหมผมไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปได้แต่ว่าสกิล2ดาบนะครับผมมีสกิลลับเพิ่มมาเป็นสกิล R เองนะครับ โดยที่สกิล R ของ3ดาบเนี่ยจะเป็นรูปดาบแบบนี้ครับ นี่ครับผมเป็นการปล่อยพายุไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะครับซึ่งสังเกตได้ว่าถ้าเราเปิดฮาคิเนี่ยแล้วเราใช้สกิลนี้เนี่ยสกิลจะโดนตัวเราด้วยนะครับผมไม่รู้เพราะอะไรนะเนี่ย นะผมใช้ E กดตัว R นะครับนี่นะครับคือมันโดนตัวเราด้วยนะครับผมแล้วก็ถามว่าแรงไหมแต่ว่า มันไม่ค่อยแรงอ่ะถ้าเทียบกับสกิล Q นะเดี๋ยวผมจะใช้สกิล Q ให้ดูนะครับนี่เป็น Q นะ ที่มันเป็นคลื่นดาบนะครับผมแล้วก็นี่สกิล R นะครับ เนี่ยสังเกตว่า damage จะ น้อยกว่าด้วยซ้ำอ่ะซึ่งไม่รู้ว่ามันคือ bug หรือว่าอะไรนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะจริงๆสกิล R มันควรจะแรงกว่าสกิล Q หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิลลับของดาบนะครับผมซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ดาบเนี่ยอาจจะมาก็คืออาจจะมีคนใช้มากขึ้นในตอนนี้นะครับผมรวมถึง3ดาบที่กำลังจะมาในอัปเดตหน้านะครับซึ่งมาพูดไขปริศนาหรือว่าไขข้อสงสัยสำหรับคนที่บอกว่าทำไม3ดาบราคาแพงนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยไปดูตรงที่โซโลใช่ไหมแล้วมันเขียนว่า ทีซอสไตล์เนี่ยทำไมราคา 900,000 ล้านปะไม่รู้ว่า 900,000 ล้านหรือว่า 90,000 ล้านหรือว่า 9 ล้านอะไรนี่แหละนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นราคาที่ทางทีมงานเนี่ยเขาเซตไว้เฉยๆนะครับผมโดยที่ตัว3ดาบยังไม่ได้เพิ่มเข้าในเซิร์ฟเวอร์หลักจริงๆนะครับผมคือถ้าใครได้ไปอ่าน Discord เนี่ยเขาจะเขียนได้ว่าตรงนี้เนี่ยทีมงานเขายังไม่ไปทำนะครับผมแต่ว่ามีหน้าขายขึ้นมาแล้วเพราะงั้นเนี่ยถึงเรามีเงินพอที่จะซื้อเนี่ยเราก็ซื้อมาไม่ได้นะครับผมซึ่งยากแหละที่จะมีเงินพออ่ะยากมากๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะครับผมบางคนบอกว่าเป็นบั๊กอะไรเงี้ยคือไม่ใช่นะครับเขาทีมงานเนี่ยได้เพิ่มเข้ามาก่อนแต่ว่าทางโมเดลดาบหรือว่าระบบของดาบเนี่ยเขาจะเพิ่มมาภายหลังนะครับผมก็ตอบปัญหาต่างๆนะครับผมมากมายที่ถามเข้ามาในวิดีโอล่าสุดที่ลงไปในช่องนะครับผมก็เลยมาตอบในคลิปนี้แล้วก็พูดถึงสกิลลับต่างๆของดาบนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ มาใช้กับมอนดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเกมนี้ภาพที่แสบตามากนะครับ โอเคนะครับผมสกิลดาบสกิล R นะครับผมชื่อว่าทัตสึมากินะครับผม ชื่อคุ้นๆฮะ เป็นการกด R แบบนี้ครับผมซึ่งสังเกตได้ว่าโคตรกว้างครับ โคตรกว้างมากๆแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็คือไอพวกมอน pirate เนี่ยมันอึดขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็ให้เงินเยอะขึ้นนะครับนี่ครับ นี่นะครับผมได้กองละ 80,000 ถือว่าคุ้มมากแล้วก็มีมอนใหม่ที่บอกไปก็คือเป็นมอนอารองนะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยมีเกมอัปเดตด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย3ดาบน่าจะมาในไม่นานนี่แหละนะครับผมประมาณ 1-2 วันหลังจากคลิปนี้ลงไปนะครับโอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะครับผมมาอธิบายต่างๆเกี่ยวกับ3ดาบแล้วก็สกิลลับนะครับผม หรือว่าถ้าใครรู้ว่า1ดาบเนี่ยมีสกิลลับไหมก็สามารถคอมเมนต์บอกในใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบแล้วก็ขอบคุณ G Member ที่สนับสนุนผมนะครับผมโอเคงั้นเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย